มีโพสต์ไวรัลโพสต์หนึ่งนะคะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เขาบอกว่าตอนนี้สื่อญี่ปุ่นเนี่ยตกใจมากๆเลย เพราะว่าของมือสองที่ญี่ปุ่นกำลังฮิตในเมืองไทยแบบสุดๆเลยค่ะ เขาบอกว่ามีสินค้ามือสองมากมายเลย ที่ถูกรับซื้อจากบ้านที่กำลังจะถูกรื้อที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่ากำลังเป็นที่ต้องการในเมืองไทยมากๆ ของทั้งหมดจะถูกใส่ตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ส่งไปยังดินแดนแห่งรอยยิ้ม โดยชาวเน็ตญี่ปุ่นก็คอมเมนต์บอกว่าขอยกมาบางส่วนเท่านั้นนะ หลังจากเห็นหลายๆคนค่ะ วิ่งกรูกันเข้าไปในร้านมือสองของญี่ปุ่นที่วางขายอยู่ในเมืองไทย เขาบอกว่าน่าทึ่งจริงๆ ยังทำกำไรได้ด้วยหรอ แถมมีค่าส่งไปเมืองไทยด้วยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ายินดีกับคนไทยด้วย บางคนก็บอกคนไทยเนี่ยเป็นคนดีจริงๆ หวังว่าพวกเราจะสามารถสานต่อมิตรภาพของเราได้ตลอดไปนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยฉันพักอยู่ที่เกสต์เฮาส์ในกรุงเทพ บางร้านเนี่ยเปิดเพลงในยุค 80 ของญี่ปุ่นด้วยนะ สุดยอดมากเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูเหมือนกับว่ามี Made in China ผสมไปด้วยหรือเปล่า บางคอมเมนต์บอกว่าเอ๊ะ นั่นคือการซื้อเพื่อไปขายต่อ หรือว่าซื้อไปใช้เอง บางคนก็สงสัยค่ะ บอกว่าของญี่ปุ่นเนี่ยราคาถูกขนาดนั้นเลยหรอ บางคนก็แอบสงสัยว่าน่าจะมีเหตุผลบางอย่าง รัฐบาลอาจจะไม่ได้สนับสนุนการผลิตสินค้าในญี่ปุ่นหรือเปล่า บางคนบอกว่าฉันหวังว่าพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะถูกแจกจ่ายในญี่ปุ่นบ้างนะ บางคอมเมนต์บอกว่าเห็นตอนวิ่งแย่งกันเข้าร้านอะยังกับวิ่งไปขโมยของเลย บางคอมเมนต์บอกอนาคตของของฉันจะต้องไปอยู่ที่ประเทศไทยแน่ๆเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็แบบอมยิ้มว่าจักรยานมือสองเนี่ยดูว่าราคาจะแพงกว่าในญี่ปุ่นซะอีกนะ บางคอมเมนต์ก็ดีใจค่ะ บอกว่าสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลย ขนาดของที่ไม่ดังในญี่ปุ่นจะกลายเป็นสินค้าที่ดังอยู่ในไทยหรือเปล่านะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในเมืองไทยเนี่ยน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาก แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนชอบซื้อของมือสองด้วยหรอ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคิดว่าผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเนี่ยแล้วก็มีราคาต่ำจากจีนจะเข้าไปอยู่ในเมืองไทยเยอะแล้วซะอีก ไม่คิดเลยว่าคนไทยยังนิยมของมือสองของญี่ปุ่น บางคอมเมนต์บอกว่าเพียงเพราะว่าได้ใช้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าสินค้าทุกๆอย่างจะผลิตในญี่ปุ่นเสมอไปนะ บางคอมเมนต์บอกว่าแม้แต่เสื้อผ้ามือสองเนี่ยที่คนญี่ปุ่นซื้อก็ Made in China นะ คนไทยยังอยากซื้อมือสองอีกหรอ บางคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรดีๆในประเทศตัวเองได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เอ๊ะ หรือว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยสินค้าราคาถูกไปแล้วโดยมีหลายๆคนนะคะ พอเห็นข่าวนี้ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่ารู้ไหมว่าตอนนี้ที่พัทยาเนี่ยได้รับความนิยมมากๆเลยนะ โกดังสินค้ามือสองญี่ปุ่น มีเปิดกันหลายที่มากๆ และสินค้าข้างในเนี่ยก็มีแต่สินค้าคุณภาพดีด้วย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าคนไทยเนี่ยถูกปลูกฝังข้อมูลเอาไว้ว่าของญี่ปุ่นจะต้องดี ก็เลยชอบซื้อของญี่ปุ่น น่าเสียดาย น่าจะมีการสนับสนุนสินค้าไทยแล้วก็แบรนด์ไทยที่มีคุณภาพให้มากกว่านี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอีกไม่นานขยะของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วยพฤติกรรมการแข่งแย่งของคนไทยที่นำไปขายต่อนี่แหละตอนนี้วงการอื่นๆเขาก็อัพราคาสูงกันหมดแล้วก็เลยซื้อยากหน่อยคนซื้อมาขายเองก็จะยิ่งเหนื่อยมากขึ้นบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าบางทีอาจจะมีการลดราคามาแข่งกันส่วนตัวก็มองว่าสินค้าต่างๆถ้ามีเยอะก็จะเป็นไปตามกลไกตลาดอุปสงค์อุปทานทั่วๆไปครับบางคอมเมนต์บอกว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยสินค้ามือสองของญี่ปุ่นเนี่ยชอบเดินเข้าไปดูเผื่อเจออะไรที่ชอบบางคอมเมนต์บอกว่าจริงๆเนี่ยร้านมือสองในญี่ปุ่นแถวบ้านเราก็มีนะแต่ว่าค่อนข้างจะเงียบเหงาอ่ะบางคอมเมนต์บอกว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นของมือสองครับพวกงานตู้ญี่ปุ่นแต่ว่าเวลาของสวยๆมาก็ต้องรีบซื้อเลยบางคอมเมนต์บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีคนต้องการจะขายมากมายเลยแต่พอยุคหลังที่มีสินค้าจีนทะลักเข้ามาราคาไม่กี่บาทพวกโกดังมือสองก็เริ่มจะไม่ค่อยนิยมแล้วแหละไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเหมือนกับว่าบางทีคนยังไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็มองว่าธุรกิจเปิดขายของมือสองเนี่ยเป็นแบบซื้อมาขายไปน่าจะค้าขายได้ง่ายกว่าและสำคัญของก็ไม่เสียบางคอมเมนต์บอกว่าโดยส่วนตัวเรานะคุณภาพสินค้าที่แบบบอกว่า Made in Japan เนี่ยคุณภาพดีจริงๆบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าของญี่ปุ่นมือสองที่มีแบรนด์แล้วก็เป็นที่รู้จักต้องแย่งกันไปขายค่ะขายต่อยังไงก็ได้ราคาคุ้มอยู่ดีบางคอมเมนต์บอกว่าเคยไปซื้อเหมือนกันแบบชั่งกิโลกิโลละ100 200 300ก็มีนะเพราะว่าแบบนั้นน่ะเขาขายกันตามสภาพบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเคยเห็นเหมือนกันพวกพ่อค้าแม่ค้านี่แหละคนไทยที่วิ่งไปแย่งกันซื้อสินค้ามือสองเขาเอาไปขายเก็งกำไรต่อเคยไปร้านของเล่นมือสองทีหนึ่งวิ่งล้มกันเหยียบแบบโอ้โหคือแย่งกันสุดๆเลยจนเจ้าของร้านเนี่ยต้องมาทำแผลให้เห็นแล้วน่าสงสารแต่หลังจากนั้นนะพอร้านเปิดตู้ไปประมาณ3ชั่วโมงก็เลือกแบบสบายๆคนก็ไม่ได้เข้ามาแย่งอะไรกันมากมายแล้วบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเวลามาโกดังที่ไทยเนี่ยจะมีคนคัดของขายเขาดูออกว่าเป็นของจีนหรือว่าของญี่ปุ่นเพราะว่ามีเพื่อนขายของอยู่ที่คลองถมก็จะมีคนรับซื้อกระเป๋าหนักเป็นแบบพวกสะสมเองบางคนก็นำไปขายต่อเห็นแบบนี้เขาก็ต้องแย่งกันแบบนั้นแหละเพราะว่าของดีๆเนี่ยมีมาไม่ได้เยอะมากบางคอมเมนต์บอกว่าจริงๆคิดว่าราคาเนี่ยอาจจะพอๆกับร้านมือสองที่ญี่ปุ่นก็ได้แต่คุณภาพไม่ได้ดีขนาดนั้นจริงๆก็ไม่ต้องถึงกับแย่งกันก็ได้บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าในไทยเนี่ยเยอะมากเลยสินค้ามือสองเราเป็นคนหนึ่งที่จะเสียสละเวลาชอบสินค้าอะไรนะเราจะเข้าไปดูแล้วก็ดูแม้กระทั่งผลิตที่ไหน ดูราคาเราจะต้องดูให้มั่นใจนะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยจะต้องคงทน โดยส่วนตัวเนี่ยชอบสินค้าญี่ปุ่นมากที่สุด แต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะคะที่มีอยู่ในเมืองไทย แต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชื่นชอบมากๆ แล้วก็เป็นของที่สำคัญด้วยนะคะ นั่นก็คือต้นไม้ค่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ขายดีมากๆ ในเมืองไทยเราเนี่ยเวลาใครเห็นก็ตัดทิ้งไม่มีใครสนใจค่ะ นั่นก็คือต้นไมยราบ เขาบอกว่าต้นไม้เนี้ยขายดีมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อไหร่แล้วก็คนญี่ปุ่นจะรู้ทันที ถ้าใครเนี่ยมีต้นไมยราบปลูกเอาไว้ เพราะว่าต้นเนี้ยเป็นต้นไม้ที่คนญี่ปุ่นนิยมปลูกเอาไว้ในบ้าน เอาไว้เตือนภัยค่ะเวลามีแผ่นดินไหว เพราะว่าไมยราบเนี่ยเป็นพืชล้มลุกที่มีลักษณะพิเศษ เวลาได้รับแรงสั่นสะเทือนแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งก้านทั้งใบก็จะหุบตัวลงอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชื่นชอบมากๆ บางคนถึงกับมาเมืองไทย แล้วก็แบบซื้อกลับไปประเทศญี่ปุ่น บางคอมเมนต์บอกว่าสงสัยถ้าเกิดเป็นตอนเนี้ยคงจะไม่ทันแล้วแหละ รอดูมายราบ แต่ว่า iPhone เนี่ยช่วยได้มากกว่านะ เตือนก็รวดเร็วด้วย บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเราเคยเหมือนกันนะ ตอนนั้นน่ะไปยืนอยู่หน้าต้นมายราบ พอเห็นใบมันหุบแล้วก็รู้เลยว่าเกิดแผ่นดินไหว ถ้าเกิดไม่มีต้นนี้นะ เราก็ไม่รู้ เพราะว่าบางทีเนี่ยแรงสั่นสะเทือน คนยังรับรู้ได้ลำบากเลย บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าอยู่ไทยเนี่ยถอนทิ้ง แต่ว่าอยู่ญี่ปุ่นกลับกลายเป็นเงินเฉยเลย โชคดีจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าที่บ้านเนี่ยทั้งตัดทั้งถางทั้งใส่ยาฆ่าหญ้ายังขึ้นมาอยู่เลยค่ะ แล้วก็มีเยอะมากๆด้วย โดยเจ้าต้นไมยราบเนี่ยนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยเคยมีปัญหาว่าเป็นแบบวัชพืชระบาดรุนแรงเลย ถึงกับต้องมีการกำหนดเป็นวาระแห่งชาติที่มีการแก้ปัญหาไมยราบ เพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้ตัวเมล็ดเนี่ยสามารถพักตัวอยู่ในดินได้นานกว่า 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ โดยคนญี่ปุ่นเนี่ยจะนิยมปลูกต้นไมยราบเอาไว้ในบ้าน เพื่อเป็นสัญญาณในการเตือนในการเกิดแผ่นดินไหว เวลามีแรงสั่นสะเทือนใบมันจะหุบทันที ส่วนที่ยุโรปเนี่ยก็ชอบต้นนี้มากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ยนำไปปลูกเป็นบอนไซประดับบ้าน เพราะว่าดอกไมยราบเนี่ยจะกระจุกเป็นสีชมพูอ่อน เขาบอกว่าหลายๆคนชอบดอกของมันเพราะว่าสวยงามมาก